สวัสดีค่ะ พี่เมย์จะสาธิตวิธีการถักดอกไม้ห้ากลีบนะคะ แล้วก็เป็นดอกซ้อนแบบนี้นะคะ เวลาเราถักกลีบเนี่ยกลีบมันจะไล่กันไป ใครต้องการให้ซ้อนมากกว่านี้ก็สามารถเพิ่มได้ นะคะ ดอกนี้ถักจากไหมพรม สี่พายเส้นเดียวนะคะ แล้วก็ใช้หัวเข็มห้าทับศูนย์ในการถักนะคะ เอาไปตกแต่งหมวกได้ แต่งเป็นกิ๊บได้นะคะ ไปติดชิ้นงานได้ค่ะ น่ารักค่ะ สามารถเห็นกลีบได้ชัดเจนแบบนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วลงมือได้เลย วิธีถักดอกไม้โครเชต์นะคะ เราจะใช้ห้าทับศูนย์ถักนะคะ แล้วก็ไหมที่เราใช้เนี่ยจะเป็นไหมพรม เริ่มต้นนะคะ เราคล้องไหมเป็นวงกลมค่ะ ขึ้นต้นด้วยโซ่สามนะคะ ตัวนี้จะเป็นดอกไม้สลับสีนะคะ พอโซ่สามเสร็จแล้ว ถักพอหนึ่งคอหรือถัก F ค่ะ นับรวมหลักรวมนับรวมโซ่ด้วยนะคะ จะได้ทั้งหมดสิบห้าหลักค่ะ สี่แล้วนะคะ ห้า หก สิบห้าหลักนะคะ เจ็ด สิบสาม สิบสี่ ห่วงที่ สิบห้านะคะ เราจะคล้องไหมแบบนี้ แล้วก็ลงไปตรงกลางแล้วดึงตรงนี้รูดค่ะ รูดให้ชิด นี่นะคะ ปิดงานแถวนี้นะคะ นับขึ้นไปที่โซ่สาม แทงที่โซ่แบบนี้นะคะ แล้วเปลี่ยนสีไหม เปลี่ยนสีไหม เอาสี สีที่เราต้องการเปลี่ยนนะคะ ไว้ข้างหลัง แล้วดึงผ่าน ดึงผ่านแล้วดึงสีขาวล็อกค่ะ ถักด้วยสีฟ้านะคะ ถักโซ่สี่ โซ่สี่ข้ามช่องมาสองค่ะ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้ามช่องมาสอง ลงช่องที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้ามมาสองโซ่ ลงโซ่ที่สาม เราจะเริ่มถักกลีบแรกนะคะ ด้วยสีฟ้า ปิดงานนะคะ ปิดงานลงไปที่เราต่อไหม ดึง C ผ่านแบบนี้ เริ่มกลีบที่หนึ่งนะคะ ด้วยสีฟ้า กลีบนะคะ จะเริ่มด้วย x x คือ คือแบบนี้นะคะ คือคอทอ รวบผ่าน T นะคะ พันหัวเข็มลงไปขึ้นมามีสามแล้วรวบ แล้ว F สามครั้ง F คือพอหนึ่งคอค่ะ สามครั้ง หนึ่ง สอง สาม นี่นะคะ ปิดด้วย T ลงด้วย X คือคอทอ เสร็จแล้วค่ะ กลีบที่หนึ่ง กลีบที่สองถักเหมือนเดิมนะคะ ข้ามมาช่องนี้ เริ่มด้วย X ต่อด้วย T ต่อด้วย F สามครั้ง ต่อด้วย T ปิดด้วย X ทำแบบนี้ห้ากีบนะคะ ปิดงานกีบสุดท้ายนะคะ ตรงนี้ ถัก X ถัก T นะคะ ถัก F สามตัว ปิดงานด้วย T ค่ะ T คือพอคอ จบด้วยคอทอคือ X นะคะ แล้ว ตรงนี้นะคะ ดึง C ผ่าน พอดึง C ผ่านเสร็จดึงโซ่ยาวนิดนึงนะคะ แล้วเอาโซ่เนี่ยค่ะ แล้วเอาหัวเข็มนี่นะคะ คล้องตรงนี้ คล้องตรงหลักแรก คล้องหลักแรกแล้วดึงสีขาวขึ้นมา ปล่อยไหมสีฟ้านะคะ ใช้สีขาวแทน นะคะ ดึงสีขาวขึ้นมา ทำให้ดูอีกทีนึงนะคะ ตรงนี้นะคะ โซ่ โซ่ยาวนิดนึงนะคะ โซ่ยาว เอาหัวเข็มเนี่ยค่ะ ค่อมผ่านตรงนี้ เนี่ยค่ะ มาโผล่ด้านหลัง แล้วดึงสีขาวขึ้นมาถัก ดึง C ค่ะ ดึง C ทะลุเลย แล้วถักโซ่สีขาวด้วยโซ่ห้านะคะ สาม สี่ ห้า พอโซ่ห้าเสร็จแล้วเนี่ย เกี่ยวทางนี้ค่ะ เกี่ยวหน้า เกี่ยวหน้าถัก X นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เกี่ยวข้างหน้าทางนี้ แบบนี้นะคะ แล้วถัก X เกี่ยวหน้าถัก X กีบมันจะซ้อนอยู่ข้างหลังนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปิดงานนะคะ ปิดงานมาชนข้างหลัง ตรงนี้ แล้วดึง C กีบนี้นะคะ เวลาขึ้น ขึ้นด้วยคอทอหนึ่งนะคะ T หนึ่ง ต่อไปถัก F ห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปิดกีบด้วย T และ X นะคะ มันจะเป็น มันจะเป็น X หนึ่งครั้ง T หนึ่งครั้ง แล้วถักพอหนึ่งคอหรือตัว F ห้าครั้งนะคะ ตรงนี้เป็น T ตรงนี้เป็น X ทั้งหมดห้ากีบค่ะ แล้วก็ตรงนี้เราก็ข้ามมาเลย ข้ามมาก็ถัก X ปิดงานกีบสุดท้ายนะคะ ตรงช่องโซ่ตรงนี้ ถัก X ถัก T ถัก F หรือพอหนึ่งคอห้าครั้ง สอง สาม สี่ ห้า ปิดด้วย T แล้วก็ X นะคะ ตรงนี้ดึง C นะคะ ลงไปตรงมุมสุด ดึง C เหมือนเดิมค่ะ ดึง ดึงโซ่ยาวขึ้นมานิดนึง พอดึงโซ่ยาวมานะคะ เอาหัวเข็มตรงนี้ พาดผ่าน พาดผ่านช่อง ดึงไหมสีฟ้าขึ้นมาปล่อยไหมสีขาวค่ะ ดึงสีฟ้าขึ้นมา สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โซ่แปดนะคะ โซ่แปด แล้วล็อกตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ดึงล็อกตรงนี้เหมือนเดิม โซ่อันที่ห้านะคะ กลีบอันที่ห้า ปิดงานตรงนี้ค่ะ ปิดงานตรงนี้ ตรงที่เราดึง C ดึง C อีกครั้งหนึ่ง กลีบนี้นะคะ เวลาเริ่ม เริ่มเหมือนเดิมค่ะ เริ่มด้วย x ก่อน ต่อด้วย t นะคะ ต่อด้วย t หรือพอคอ ตรงนี้เราจะถักพอหนึ่งคอ หรือตัว f นะคะ ทั้งหมดแปดครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จบด้วย T ปิดด้วย X แล้วข้ามมาค่ะ ข้ามช่องนี้มา ก็มาเริ่มตรงนี้ใหม่ด้วย X T แล้วก็ F แปดครั้ง ถักทั้งหมดห้ากีบ กีบมันจะเริ่มใหญ่ขึ้น ปิดงานกีบสุดท้ายนะคะ หลังจากที่เราถัก X แล้วนะคะ ตรงที่จุดเริ่มต้นนะคะ ดึง C ผ่าน พอดึง C ผ่านเหลือโซ่ยาวนิดนึงนะคะ เอาหัวเข็มมุดผ่านตรงนี้มา มาถึงด้านหลังนะคะ คล้องเอาสีขาวขึ้นมาใช้ค่ะ คล้องสีขาวขึ้นมา ดึงผ่าน ดึงผ่านตัวโซ่เมื่อกี้เลยนะคะ ตรงนี้เราจะถักด้วยโซ่สิบค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โซ่สิบ เกี่ยวตรงนี้นะคะ ทำไป ปิดงานโซ่ห่วงที่ห้านะคะ พอเราถักโซ่สิบเสร็จแล้ว ตรงที่เป็นจุดเริ่มต้นตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ดึง C ผ่านค่ะ ดึง C ผ่านแล้วเริ่มกลีบนะคะ กลีบจะขึ้นด้วย X ต่อด้วย T แถวนี้นะคะ กลีบนี้จะขึ้นด้วย ด้วยตัวพอหนึ่งคอหรือตัว F ทั้งหมดสิบครั้งค่ะ หนึ่ง สอง กลีบมันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ กลีบจะโค้งแบบนี้นะคะ ปิดด้วย T และ X แล้วก็ข้ามไปช่องที่สอง ถักเหมือนเดิมค่ะ เริ่ม X เริ่ม T แล้วก็ถัก F ทั้งหมดสิบตัว ปิดด้วย T แล้วก็ X ค่ะ ปิดงานนะคะ กลีบสุดท้าย หลังจากที่เราถัก X เอาหัวเข็มนะคะ แทงลงไปตรงจุดที่เราเริ่มต้น ดึง C ผ่าน ถ้าเราจะใช้สีขาวเย็บเราก็เผื่อสีขาวไว้นะคะ แล้วก็ดึงไหมออกมา ล็อกตรงนี้ค่ะ ไหมที่เหลืออันอื่นก็เก็บซ่อนไหมนะคะ เวลาเราเก็บซ่อนเราก็ใช้ตัวเข็มสอด เก็บแบบนี้นะ เข็มสอดนะคะ ดึงตรงใจกลางให้ชิด แล้วก็เอาเข็มสอดสอดไปตาม สอดไปตามลายนะคะ สอดซ่อนไปตามลาย อันอื่นก็เก็บเหมือนกันแบบนี้นะคะ ตัดให้ชิด เนี่ยค่ะ เราได้แล้ว ดอกไม้ห้ากลีบนะคะ ซ้อนสี่ชั้น ถ้าใครต้องการซ้อนมากกว่านี้ โซ่แถวถัดไปมันจะเพิ่มขึ้นอย่างละสอง อย่างละสองนะคะ แล้วก็กลีบก็จะเพิ่มขึ้นสองด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ดอกไม้เอาไปทำเป็นกิ๊บได้นะคะ เอาไปแต่งหมวกได้ ทำเป็นที่มัดผมได้นะคะ ติดตามพี่เมย์ต่อได้ที่ YouTube นะคะ